ต้องบอกว่าบางคนที่โชคร้ายจริงๆคือผ<ะ>่อนดอกกุญแจนอกจากนั้นมันก็ต้องมีการพูดถึงเรื่องประกันภัยเอาง่ายๆคือถ้ามันไม่มีประกันภัยอ่ะมันขีมน่มันไม่สบายใจปีละเจ็ดหมื่นบาทถูกต้องครับผมสองคันเนี้ยที่ผมต้องจ่ายทุกปีคือหนึ่งแสนถ้าประกันภัยผู้กรณีเขาชนเราผู้นี้ก็ทําให้เราเสียหายเนี้ยเขาต้องชดใช้ให้เราทุกอย่างให้เหมือนเดิม สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกัเบลเลเซอร์เรซิ่งเช่นเคยนะครับผมวันนี้ทำคอนเทนต์อะไรดีละ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ทำคอนเทนต์ที่แบบว่าให้ความรู้นิดนึงนะจะมีคนดูไหมละ่ะอ่ะเราลื่นเลงมากันหลายคลิปแล้ววันนี้ผมขอให้ความรู้กับคนที่ไม่รู้แล้วกันมาพูดถึงเรื่องกุญแจกุญแจบิ๊กไบค์นี่มันก็มีหลายแบบบางคนก็คือผ่อนรถก็คือได้ขี่รถใช่ไหมแต่บางคนต้องบอกว่าบางคนที่โชคร้ายจริงๆคือผ่อนดอ,อกกุญแจมันหมายความว่าไงผ่อนดอกกุญแจก็คือจะพูดถึงเรื่องบิ๊กไบค์แบบนี้เมีรยอ ก็จริงเรามี1คัน2คัน3คัน4คัน5คันอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องพูดถึงเรื่องความปลอดภัย ในการขับขี่นอกจากนั้นมันก็ต้องมีการพูดถึงเรื่องประกันภัยนั่นเองประกันภัยชั้นหนึ่งประกันภัยชั้นหนึ่งของ Big b ไบคส่วนมากก็จะได้มาจากศูนย์เลยฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งหนึ่งปีอะไรเงี้ยแล้วแต่โปรโมชั่นแต่ถ้ารุ่นไหนคันไหนไม่มีโปรโมชั่นเราก็ต้องซื้อเองก็ราคาก็ประมาณอยู่ที่2 5งหมถึงสามหมอันนี้ก็แล้วแต่ Big b ไบ์แล้วแต่คาส์อย่างของผมผมจะพูดถึงในเรื่องคาสตพันแล้วกันเพราะว่าผมก็ทําประกันภัยชั้นหนึ่งมาโดยตลอดตั้งแต่่ซื้อมาเเลยีีปท3 ปีนีน้ก็สําหรับ R1M นี้เนาะราคามันก็1นล้านหนึ่งแาประมาณนั้นคันภัยปีที่1ก็คืออยู่ที่ประมาณ30,000กว่าบาทเนาะตั้งแต่ที่ผมออกรถเลยพอเสร็จปุ๊บผ่านไป1ปีประกันเขาก็จะโทรมาคุณอดีรกครับคุณเรซ่าคุณจะต่อประกันภัยอีกไหมมันก็แล้วแต่บริษัทผมไม่ขอเอ่ยชื่อบริษัทแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่มีส่วนได้กับเขาเขาจะเช็ครหัสเครื่องของเรารหัสเขาเรียกว่าเลขอะไรไม่โยกเลขประกันภัยกรมธรรม์อ่าพอประกันภัยเสร็จเขาก็ย<ๆ>ังมีการส่งเลขกรมธร มาให้ซองคล้ายๆกับเอกสารเวลาเราเกิดเหตุอุบัติเหตุหรือชนอะไรก็แล้วแต่พูดถึงเรื่องเอ็กเซฟเอ็กเซก็คือกรณีที่เราขับรถไปชนคนอื่นเราผิดนะอันนี้เราออกค่าเอ็กเซเองก็เอ็กเซครั้งหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ20,000แล้วแต่ประกันภัยแต่ละคัสแล้วก็แต่ละบริษัทด้วยพูดถึงเรื่องไปชนเขาปุ๊บเราต้องเสียค่าเอ็กเซให้กับบริษัทของเราเขาก็จะซ่อมรถเราด้วยซ่อมคู่กรณีด้วยแต่ถ้าเขามาชนเราเราฝ่ายถูกเราไม่ต้องเสียอะไรเลย, <S <S เ,ลยเรารอแค่ประกันภัยเราซ่อมให้เราแล้วประกันภัยเราก็จะไปทว วงเอาเงินกับคนที่ผิดอีกครั้งนึงอันนั้นเป็นเรื่องของเขาเองอ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นเราไปล้มมาวันนี้เราไม่มีคู่กรณีเราล้มเองเราต้องจ่ายค่าเอ็ก p t เซปเอง 20, เสียค่าประกันแล้วนะยังต้องมาเสียค่าเอ็กเซฟอ่านี่คือการประกันของรถบิ๊กไบค์ส่วนบิ๊กไบค์ก็จะเป็นอย่างนี้เราต้องถูกถ้าเราผิดเราก็จะเสียค่าเอ็กเซฟประมาณนั้นนั่นเองส่วนครอบคุมเท่าไหร่ปีแรกประกันครอบคลุมอยู่ที่แปดแสนอะไรเงี้ยถ้ามันซ่อมมันพังมาซ่อมเกิน8ปดแสนเขาก็จะคืนสักนะแต่ถ้า6กแสนเจ็ดแสนอะไรางี้แล้วแต่เขาก็ซ่อมเราก็รอไปในการทําประกันดําเนินเรื่องอะไรเออหลายอย่างก็ผ่านไปประมาณเดือนกว่าแล้วก็เข้าศูนย์อีกประมาณกี่เดือนแล้ว แต่แล้วแต่เบิร์ก็เฉลี่ยเฉลี่ยไปประมาณครึ่งปีเลยแล้วกันแล้วเราก็จะผ่อนเดือนเราต้องผ่อนต้องผ่อนนี่พูดถึงเรื่องประกันภัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ถ้าผ่านไปแล้วปีที่2แล้วเราไม่ทําประกันภัยเออเราไม่เป็นไรหรอกไม่ทาครับผมอ,อ๋อเราไปชนคนอื่นปั้ง <c oughs> เขาก็ต้องให้เราเป็นฝ่ายรับผิดชอบเขาด้วยแล้วเราก็รับผิดชอบรถตัวเองด้วย <c oughs> ถ้าเกิดเราไม่มีเงินที่จะซ่อมรถรถก็จะกองเป็นซากอยู่ที่โรงพัก <c oughs> หรือถ้าคุยกับตารวจเคลียร์ตำรวจได้หน่อยรถเราก็มากองอยู่ที่บ้าน <c oughs> แล้วเราก็ผ่อน อกคุญแจอย่างที่ผมบอกก็คือพ่นดอกคุญแจเคสนี้อาจจะเจอบ่อยไหมก็เจอบ่อยนะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับผมถ้ารถไม่มีประกันซึ่ง วันนี้ก็เป็นปีปีใหม่แล้วรถผมมันก็หมดประกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันก็จะต่อเป็นปีที่3เขาก็จะเช็คประวัติผมว่าผมเคยเคลมอะไรไหมอะไรไหมเบี้ยผมก็จะตกอยู่ที่ประมาณ28,000ประมาณนี้นะครับผมก็ได้โทรไปคุยกับบริษัทที่เขารับประกันภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีวงเงินทั้งหมดที่จะต้องไปชําระ อยู่ที่28,687บาทจุดสต,ตางค์วันนี้มันก็จะมีเลขกรมธรรม์รหัสการชำระเลขทะเบียนรถเราอะไรเงี้ยมันก็จะผูกกันไปหมดเลยส่วนการครอบคุมแบบไหนอย่างไงผมไปชำระเสร็จวันนี้ปุ๊บพอผมชำระเสร็จเมื่อไหร่ก็คือวันนั้นตอนนั้นเขาก็จะรับประกันตั้งแต่ตอนนะดชำระเงินตอนนั้นเลยงงไหมไม่งงนะประมาณนั้นนั่นเองแล้วก็หลังจากนี้เขาก็จะโทรเรียกฝ่ายตรวจสอบวิ่งเข้ามาหน่วยเซอร์เวย์วิ่งเข้ามาถ่าย รถเราว่ารถเราตอนเนี้สภาพเป็นยังไงอะไรแบบไหน,นยังไงแต่ผมเคยศึกษาไปแล้วแหละปีที่แล้วมันก็คือไม่รับประกันของแต่งใดๆทั้งสิ้นเลยแต่ถ้าจะรับประกันของแต่งก็จะกเกือบสามหมื่นใช่ไหมก็กลายเป็นเจ็ดหมื่นต่อปีอะไรเงี้ยซึ่งมันมันไม่ไหวนะครับผมเราก็จําเป็นจะต้องรับประกันโดยเป็นของเดิมอย่างสมมติว่าเบรกตัวนี้พังเราเคลมเคลมได้แต่เบิกในราคาของเดิมติดรถอย่างของเดิมจะรดสองหมื่นเราก็เบิกได้แค่สองหมื่นส่วนของเราซื้อมาตัวน,นี้หกเจ็ดหมื่นเราก็ต้อง ซื้อออกเงินเราเองซื้อเองประมาณนั้นยังชิวอย่างเงี้ยชิวม่ใช่ข้าสองหมื่นแต่อันเดิมเท่าไหร่อาตีให้สุดๆเลยสามพันอ่ะชิวใสๆเดิมๆตดรถเงี้ยเราก็เบิกได้แค่สามพันนั่นเองมันก็เลยเป็นแบบนี้อย่างล้อมันกันล้อผมซื้อตัวนี้เป็นล้อแต่งรถตบอกตัวนี้จะอยู่ที่แสนดีกว่าแต่ล้อเดิมมันก็ผมไม่รู้นะว่าเขาประกันหน้าหลังหรือเปล่าเขาอาจจะใช้เล่นแง่เลยในเรื่องประกันเขาก็จะประกันแค่ล้อหน้านะอะไรเงี้ยพอประกันแค่ล้อหน้าปุ๊บล้อหน้ากี่บาทล้อหน้าสี่หมื่นเขาก็จะให้เรา ในราคาของเดิมก็ประมาณนั้นส่วนไหนก็ไหนๆก็พูดแล้วเนาะมาสเตงมาสเตงรถสปอร์ตของผมนะครับตัวนี้คือผมเป็นคนที่แบบว่าขี่รถเอาง,ง่ายๆคือถ้ามันไม่มีประกันภัยอ่ะมันขีมน่มันไม่สบายใจไม่ใช่ผมแค่ขับรถคนเดียวไอ้ยกด้วยนะครับมันก็เลยแบบปลอดภัยไว้ก่อนก็ต้องทําประกันภัยอย่างมาสเตงตัวนี้ประกันภัยชั้นหนอยู่ที่ปมละเจ็ดหมื่นบาทถูกต้องครับผมสคันเนี่ย ที่ผมต้องจ่ายทุกปีคือ1นึ่งแสนถ้าประกันภัยน,ะนั่นแหละครับผมก็คือใครที่ออกรถเยอะๆมีรถเยอะๆแล้วทําประกันภัยอะหนักเหมือนกันปีหนึ่งปีละแสนปีละแสนกว่า3 0 0แสนอะไรก็ว่าไป X Max อ,อันนี้ถือว่าเป็นคัสบิกบายไหมผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะตอนซื้อก็ไม่ได้มีว่ามีการประกองประกันอะไรใครที่เคยทําประกัน X Max 3 0 0ตัวนี้ก็ถ้ามีความรู้หรือว่าเคยมีประสบการณ์ทําประกันภัยก็เม้น์บอกได้นะเพราะว่าผมไม่ได้รู้เลยว่า X Max ม,มันต้องทําประกันภัยไหมอะไรยังไงหรืออาจจะเป็นเหมือนรถเล็กทั่วไป อาสาเหมือนกันนะครับไม่มีประกันภัยส่วนจะประกันภัยก็จะเป็นอเออีกไม่นานผมก็จะไปชําระที่เซเว่นเสร็จแล้วก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ที่จะต้องนัดไปถ่ายรูปก,กับหน่วยเซเว่นที่จะมาทําประกันภัยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปถามพี่ๆเขาเลยพี่เขาอาจจะมีคําตอบที่ดีกว่าเราโอเคไปชําระเงินกันนี่พอเรากดตังมาแล้วก็ไปชําระที่เซเว่นนะครับมันมีเลขชลําระ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งหมด2 8 6 8 7บาทค่าบริการ15บาทแทเราก็จะได้สลิปนี้เก็บไวด้ดีๆเดี๋ยวข้อความเขาะจะบอกว่าบริษัทได้รับเงินของคุณเรียบร้อยแล้วแล้วผู้นี้เขาะจะโทรสั่งให้หน่วยเซอร์เวของถ่ายประกันมาถ่ายรูปรถเราคอยพรุ่งนี้เจอกัน A later few moments โอเควันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผมนี่คือที่เราพูดกันไว้นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรพี่หน่วยงานของพี่ประกันภัยรถยนต์ครับประกันภัยรถยนต์นนของพี่เป็นอ่าอิสระหรือเปล่าพี่ใช่ผมเป็นตัวแทนตัวแทนเลยของบริษัทเลยใช่ครับก็คือถ่ายนี่เขาถ่ายอะไรบ้างพี่อ่ะถ่ายพวกอะไรที่ลูกค้าแต่งมาครับว่าแต่งมาเท่าไหร่ผมก็สอบถามว่าดูว่ามันว่ามีอะไรบ้างมีเพิ่มเติมอะไรบ้างแล้วเขาจะถ่ายอะไรไปเพื่ออะไรครับพี่ในเมื่อในประกันเขาบอกว่าเขาไม่คุ้มครองอะไร ผมก็ไม่เข้าใจว่าทําไมถึงไม่คุ้มครองเขาบอกว่าอ่าอย่างท่อตัวนี้คอือท่อที่ผมแต่งมนาะท่อตัวนี้ที่ผมแต่งมามก็กรวมรวมหกหมื่นแต่ถ้ามันเป็นอะไรมาบริษัทเขาจะจ่ายแค่ราคาท่อเดิมติดรถเขาบอกมางี้เหรอครับใช่แล้วพี่เข้าใจว่าไงครตอนแรกผมคิดว่าครับทางบริษัทเขาจะให้มาดูอะไรแต่งแล้วก็ดูว่ามันมีอะไรอะไรบ้างประมาณนี้ก่อนมั้งผมว่าก็เป็นอะไรของลูกค้าต้องมีอะไรอะไรบ้างประมาณนี้แหละเพราะจะถามว่ามีอะไรอะไรบ้าง<ๆ>ได้ไงพี่ในเมื่อผมจ่ายเบี้ยประกันไปแล้วลูกค้าจ่ายไปแล้วใช่ไหมใช่ ผมจะเบียงไปกันไปเมื่อวานกรมธรรม์ให้ไหมยังกรมธรรม์ยังไม่ได้ดิพี่ต้องน่าจะหลังจากนี้ประมาณหนึ่งถึงสองอาทิตย์แนะนำให้ลูกค้าลองสอบถามบริษัทอีกทีนะครับใช่ผมเป็นตัวแทนมาตรวจสอบโดยเฉยคือผมก็อยากสอบถามจากพี่นี่แหละอันนี้ผมให้กับต่อลูกค้าไม่แน่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ผมอยากให้ลูกค้าติดต่อที่บริษัทดีกว่าบริษัทเขาก็บอกเขาไม่คุ้มครองอะไรนอกจากอะไรเดิมอันนี้คือของผมคือไม่เคยเคลมอะไรสามปีละปีนี้คือปีที่สามทำมาสามปีใช่ไหมใช่ครับก็ประวัติก็ดีคือไม่ได้เคลมไม่ได้เคลมเลยเขาคงไม่ายเฉยคง ันก็คือใจว่าเออถ้าถ่ายแบบนี้ปุ๊บเอออุปกรณ์ต้องแบบนี้นะตอนแรกผมอะไรเงี้ยผมก็จะว่าลูกค้าเพิ่งทำประกาศครั้งแรกกนี่ไม่ใช่คนี่บริษัทนี้ปีที่สามแล้วครับอันนี้ราคาผมแนะนำให้ลูกค้าคุยกับบริษัทเลยนะครับนี่ผมก็ไม่ต่อยายข้อเขาให้มาตรวจทำไมปีที่สามอันครับเขาอาจจะมาให้มา ถ่ายดูว่ารถมันมีอยู่จริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับใช่ผมขอญอยกถ่ายก่อนันึกันะครับครับผมออก็คือถ้าสาม0 0ื่นที่เราจ่ายไปเนี่ย<ม>ก็คือคุ้มครองแค่ของเดิมของแต่งไม่คุ้มครององ,อง,องอา่ายๆอะมีแค่แฟลิงเครื่องแล้วก็สวิงอาร์มชกหน้าถัางน้ํามันซึ่งแค่นี้ที่เป็นของเดิม นอกนั้นคือของแต่งเราหมดเลยของแต่งผมนี่คือล้อผมก็แต่งเบรกก็แต่ง<ม>แต่งผมผมเขาใจลูกค้านะเพราะว<ช>่ารถจต่งอ่ะมันอะไรมันแพงเนาะเข้าใจผมก็ใจเลยความรู้สึกคนรักรถใช่แต่อย่างว่าเนี่ยประก,กันเขาไม่รับผิดชอบอะไร <laughs> คือกรณีที่ทําไปก็คือ <c oughs> ทําไปเพื่อ <c oughs> เขาเรียวกว่าอุบัติเหตุเผื่อมันเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ก็คือแบบมันมุ่นอ่ะเอออะไรประมาณเนี้ยแทบจะไม่มีอะไรเดิมแล้วรถเราถ้าล้มแปะอันนี้พังเขาก็ไม่ประกันให้ใช่ไหมพี่แต่อันนี้ของเดิมไม่มีใช่เขาก ไม่รับผชอบไม่รับ,รบ <S <S ใช่ไหมล่ะไม่รู้ว่าคือทําไปเพื่ออะไรเหมือน,น,น,นกัน อย่างการล้มเป็นรอยะประกันไม่รับเพราะว่าของเดิมไม่มีไม่มีการล้มบริษัทรู้ของมางนี้เลยเหรอพราะ่อแค่บอกว่าประกันเฉพาะของเดิมกันแข้งกันเครื่องเนี่ยผมซื้อเกือบหมื่นหนึ่งถ้ามันเป็นรอยหรือว่าล้มขูดมาประกันก็บอกว่าเอ้ของเดิมไม่มีของเดิมมีแค่เครื่องอกล่างผมแต่งมาเกือบสามหมื่นอย่างเงี้ยถ้ามันแตกปุ๊บเขาบอกเอ้ของเดิมไม่มีนะของเดิมติดรถมีแค่นี้เองชิ้นเล็กๆไม่รับผิดชอบแบบนี้เหรอพี่จะให้ทางบริษัทเขาถอดคุยกับลูกค้ากี่กลัวอธิบายให้ลูกค้าไม่เข้าใจไม่ละเอียดคือถ้ามััันนนนเปป็รระะกขอองงแต่ด้วยมาจจค แพงกว่านี้อย่างนั้นเหรออันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่อย่นนะรถอยากจะมีประกันอุปกรณ์เสริมตกแต่งอยู่ที่ประรรมาณ20,000นถึง30,000บางกรมธรรม์ถ้าเราไปแต่งมาเนี้ยแต่งเพิ่มมานอกเหนือจากรถที่มานอกมาจากศูนย์เนี่ยครับผมคู่กรณีเขาชนเราคู่นี้ก็ทําให้เราเสียหายเนี้ยเขาต้องชดใช้ให้เราทุกอย่างให้เหมือนเดิมเออเอเอ,เอ,เอนี่พี่ผมอยากถามอ๋อที่พี่เข้าใจเลยนะผิดถูกก็ไม่ว่ากันคือสมมุติว่าผมไปชนกับคนอื่นผมถูกคนอื่นผิดบริษัทซ่อมให้ไหมบริษัทประกันซ่อมให้บริษัทเราออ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 ่่ใใงง้้้้นนตตกกกกหห ให้ก่อนแล้วแล้วเขาถึงไปบีเอลกับคนที่ผิดต้องอ๋ออันนี้ถือว่าเป็นเป็นส่วนดีตรงนี้แล้วกันใชายแต่ถ้าสมมติถ้าลูกค้าล้มเองก็อาจจะเป็นกรมธรรม์ที่แบบนั้นที่ว่าคือถ้าเราล้มเองเราต้องจ่ายค่าเอ็กเซฟสองหมื่นแต่ถ้าเราถูกไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายก็ดีดับคือเป็นค่าเสียหายส่วนแรกที่ที่เราทำไว้คือเป็นรถที่ส่มเสียงที่จะเกิดอุบัติเหตุอันตรายเช่นรถบิ๊กไบค์รถพวกซีซีมอไซค์ขึ้นเยอะเงี้ยครับถ้าผมจะเป็นท่าประกันคู่นี้เขาชนเราคู่นี้ชนเราเขาเรามีประกันนเเเาามมมมียย้้้้อออง่่ตไไดดดดหหลลคคืืิใช ไปเข็มมาไปเข็มรูดไปเค็มฝั่งคู่นี้ประกันคู่นี้ลงมาท่อท่อคาร์บอนเออท่อคาร์บอนบุ๊บประกันหาซื้อไม่ได้ลูกค้าไปหาซื้อมาลูกค้าเอาใบบินมาไปตั้งเบิกที่บริษัทประกันคู่นี้เจ้าเ้เต็มเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ลูกค้าจะรู้ว่าลูกค้าซื้อไหนเองใช่ไหมล่ะใช่ใช่ใช่แต่งทั้งหมดเลยทั้งหมดโหของแต่งเลยรวมรวมหมดก็อยู่ที่ประมาณหกไปพี่หกแผลได้ใช่ราคารถมือหนึ่งก็อยู่ที่ร้านเอ็ดไม่มีความเสียหายครับ รถคันนี้ไม่มีประวัติครับผมไม่อยากให้มีประวัติแม้แต่ล้มแปะยังไม่เคยเลยรถคําคูณแต่เวลาขับเนี่ยแหละก็คือทําประกันไว้เพื่อให้เราขี่แบบคือขี่แบบมั่นใจถ้าไม่มีมันก็ขี่แบบไม่ค่อยสบายใจนั่นเองครับใช่ที่พี่ก็มีการถ่ายรายการจดทะเบียนไว้พี่เคยไปถ่ายประกันรถแบบนี้ไหมพี่นี่ครับลูกค้าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่เคยทาประกันสามร้อยเอ็กซ์แม็กซ์ได้ไหยได้แล้วนี่เขาแจ้งลูกค้าแจ้งว่าเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ใหม่สีเป็นสีใหม่สติ๊กเกอร์ แค่นั้นผมก็แจ้งไปถ้าเป็นคู่นี้ถ้าเราเป็นฝ่ายถูกเราเรียกคู่นี้ได้เต็มๆเลยเราต้องถูกเท่านั้นเราถูกถ้าเราถูกปุ๊บเราสามารถใช้สิทธิในการเรียกร้องกับคู่นี้ได้สรุปยอดอุปกรณ์แต่งหกแสนนะครับไม่มีความเสียหายครับแล้วผมจะได้กรมธรรม์วันไหนพี่เดี๋ยวทางบริษัทเขาจะติดต่อหาลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับลูกค้าขอโทษครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับนี่แหละก็ประมาณนี้นะครับสําหรับรถบิ๊กไบค์ส่วนรถยนต์ก็จะง่ายกว่านี้หน่อยเพราะรถยนต์คือเราจะไปชนอะไรก็แล้วแต่ชนรั้วบ้านของตัวเองอะไรเงี้ยก็ไไม่่่่่ต้อองเเเเเเสสีีียยยคคาา็กซนะแทหร มาณ2 0 0พป่ะเสียแต่ถ้าเราถูกเราก็ไม่ต้องเสียอะไรเลยก็ okay, คล้ายๆกันแต่รถยนต์ก็คือจะแบบไม่เรื่องมากเท่าบินะ๊กไบค์เนาะบิ๊กไบค์มันเป็นรถที่แบบว่าเขาเรียกว่ามีความอันตรายสูงมีความเสี่ยงสูงเพราะว่าหลายต่อหลายบริษัทไม่รับนะถ้ารถปีที่2ที่3ไปอ่ะส่วนมากจะไม่รับรับแต่รถแบบออกใหม่ๆอะไรประมาณนี้นี้ก็ไม่มีอะไรเนาะสาระมากไปหน่อยไม่รู้่จะได้ไประโยชน์ต่อคลิปนี้หรือเปล่าก็ทำให้ฟังทำให้ดูนะครับผมสําสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเสียเงินละเกือบสามหมื่นเลยกรัก You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're responsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. No, it's your time. No.